สวัสดีครับผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับวันนี้ผมมีแบงค์สิบรุ่นนี้นะครับพระรูปทรงม้านะครับด้านหลังแบบนี้นะครับประกาศรับซื้อนะครับเพื่อนๆใบละ หนึ่งแสนบาทนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปไขข้อสงสัยนะครับจากแบงค์สิบเนี่ยทำไมผมถึงซื้อมูลค่าถึงหนึ่งแสนนะครับเพื่อนๆปะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆแบงค์สิบนะครับที่ประกาศรับซื้อนะครับสูงสุดนะครับใบละหนึ่งแสนบาทเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆด้านหน้านะครับจะเป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับเขียนคำรัฐบาลไทยนะครับชนิดสิบบาทนะครับเพื่อนๆนี่ด้านหลังนะครับต้องเป็นพระรูปทรงม้าแบบนี้นะครับเพื่อนๆอ่าหน้าตาสวยงามนะครับ อีกอย่างนะครับใบละหนึ่งแสนนะครับต้องเป็นเลขเก้านะครับ นี่นะครับแล้วก็หมวดเก้าแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเก้าทุกตัวแบบนี้นะครับใบละหนึ่งแสนบาทนะครับแต่ถ้าว่านะครับ ด้านหน้านะครับหมวดไม่เป็นเลขเก้าหรือด้านหลังจะเป็นตองหนึ่งถึงกองเก้านะครับแบบนั้นนะครับใบละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับเพื่อนๆนี่ตัวธรรมดานะครับตัวธรรมดาจะเป็นเลข run number แบบนี้นะครับจะไม่เหมือนกับพวกเลขตองแบบนี้นะครับถ้าตัวธรรมดาเนี่ยใบละยี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทแล้วแต่สภาพนะครับถ้าไม่สวยก็ใบละ